วันนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับชลน่านศรีแก้วได้พูดถึงการเสนอวาระปลด นายแพทย์วิทิตอรรถเวชกุลนะครับออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม
ครับ
จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันพรุ่งนี้นะครับ ทางด้านของรัฐมนตรีชลน่านบอกว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับได้ลงนามไปแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาและมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยเป็นผู้เสนอเรื่องเข้าครม.วันพรุ่งนี้ส่วนตัวแล้วนะครับยังไม่เห็นรายละเอียดฉะนั้นก็เสนอเข้าวาระปกติไม่ทันแต่หากว่าจะมีการนำเข้าครม.ก็จะเสนอเข้าวาระจรแทนนะครับขณะที่กรรมการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนางสาวกนิกากิติเวชกุลนะครับบอกว่าในการประชุมบอร์ดองค์การเภสัชเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในวาระการปลดนายแพทย์วิทิตออกจากตำแหน่งมีความผิดปกติหลายอย่างนะครับอย่างน้อยก็มีเรื่องของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาร่วมประชุมเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงซึ่งไม่รู้ว่าทราบรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับและในวาระนี้ยังไม่มีเอกสารสรุปผลการสอบสวนทั้งกรณีสำรองวัตถุดิบยางพาราเซตามอล กรณีก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกมีเพียงนายแพทย์นิพนธ์โพพัฒนชัยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในฐานะประธานสอบข้อเท็จจริงเรื่องสำรองวัตถุดิบยาพารา และก็นายแพทย์สมชัยนิตพานิชอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์ในฐานะประธานสอบข้อเท็จจริงเรื่องการก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนมาอธิบายด้วยปากเปล่าทั้งคู่ ซึ่งถือเป็นเรื่องผิดปกติมากที่สำคัญยังไม่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงความบริสุทธิ์ตามระเบียบที่ควรจะเป็น เนื่องจากคำสั่งปลดนายแพทย์วิทิตจะมีผลก็ต่อเมื่อครม.ให้การรับรองจึงได้รณรงค์ผ่านเว็บไซต์ change dot org
ครับ
เพื่อรวบรวมรายชื่อคัดค้านการปลดนายแพทย์วิทิตและอยากให้นางสาวยิ่งลักษณ์นายกและครม.ตีกลับวาระนี้ไปให้บอร์ดองค์การเภสัชพิจารณามาใหม่ ไม่ใช่ว่าใครเสนออะไรมาก็รับหมดรับหมดไม่ฉะนั้นจากที่เป็นความผิดของบอร์ดองค์การเภสัชก็จะกลายเป็นความผิดของครม.ไปด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่ม เอ็น จี โอ หลายองค์กรนะครับว่าการปลดคุณหมอวิทิตในครั้งนี้เป็นเพราะมีใบสั่งทางการเมืองเนื่องจากคุณหมอบริหารงานองค์การเภสัชดีจนทำให้กำไรของบริษัทยาข้ามชาติหดหายไปจึงมีความเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติของผู้บริหารกระทรวงทำให้องค์การเภสัชและนายแพทย์วิทิตเสื่อมเสียชื่อเสียง
ครับ
และทำลายความเชื่อมั่นในคุณภาพของยาชื่อสามัญอย่างต่อเนื่องที่สำคัญมติบอร์ดองค์การเภสัชปลดนายแพทย์วิทิตออกจากตำแหน่งก็ไม่เป็นธรรมเพราะไม่มีกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างโปร่งใสไม่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจง ฉะนั้นก็จะเข้าชื่อกันเพื่อขอให้นายกนะฮะหัวขบวนครม.เนี่ยยับยั้ง
ครับ
นี่แหละครับ
ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เชนจ์ ดอท โอ อาร์ จี
ใช่ครับ
นะฮะ ขณะที่ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมนะครับ คุณระไวผู้พกาเนี่ย บอกนะครับว่า แม้ล่าสุดคุณหมอประดิษฐ์สินทวนรงค์รัฐมนตรีสาธารณสุขจะออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าไม่ได้มีความพยายามจะเข้าไปแทรกแซงองค์การเภสัชกรรมเพื่อหวังผลสู่การแปรรูปแต่เนื่องจากการกระทำในช่วงที่ผ่านมาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากระบวนการต่างๆมุ่งหวังผลไปสู่การแปรรูปองค์การเภสัชกรรมอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นทางกลุ่มนี้เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมทางสหภาพองค์การเภสัชกรรมและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องจะจัดเสวนาหัวข้อการเปลี่ยนแปลงระบบยาไทยเพราะเห็นว่าการที่มีการปลดคุณหมอวิทิตออกจากตำแหน่งเชื่อมโยงความพยายามที่จะทำให้องค์การเภสัชกรรมอ่อนแอนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมีการประชุมเพื่อสรุปแผนการที่ชัดเจนในการดำเนินการต่อไปด้วยนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ